ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า 12,000 โอ้โหได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมตะลอนถ่ายคลิปผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับอยู่ที่ร้านขายน้ำนะครับ แม่ค้าร้านนี้น่ารักสวยมากๆนะครับน้องจูเนียร์น้องจูเนียร์สวัสดีครับผม แม่สบายดีครับผม ราคาเดียวกันเบิร์ดเลยแม่นบ่ครับ
โดยราคาเดียวกันเบิด
ครับผม มือละจักน้ำครับอยู่นี่
สาวปลาย
สาวปลายเนาะ
สาวสาม
ครับ ใส่ถุงก็ราคาเดียวกัน นี่อันนี้เป็นเต้าหู้เย็นนะครับ ใส่เฉาก๊วยด้วยนะครับผม
ก็เป็นงานแบบนี้ของ
มีร้อนมีเย็นเนาะ ตัวทีเด็ดทางร้านอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำหม้อน้อยนะครับหรือว่าเป็นน้ำหมาน้อยนะฮะนี่ตรงนี้นะครับ น้ำหม้อน้อยหรือว่าน้ำหมาน้อยนะครับ เป็นน้ำสมุนไพรนะครับผม คุณพ่อสั่งน้ำเต้าหู้เจ้าถุงครับ3ถุง ลูกค้าประจำเยอะนะครับร้านนี้
เอาเงินนี่ ไป 30 บาท
แม่ค้าสาวลาวนะครับผมขยัน ค้าขายนะครับเลิกจากงานนะฮะประจำมา ช่วยแม่นะครับปกติแม่ก็จะขายทุกวันนะครับน้องจูเนียร์จะมาขายตอนเลิกงานนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผมตลาดท่าหลวงนะครับ
เอาน้ำยัง
เต้าหู้เลย
ใส่น้ำบอก
เอายังครับผม
เต้าหู้อีกเหรอ กินเลยป่ะ กินเลยตัว บุกเสือ
นี่ครับผม
ใส่น้ำบอก
นี่ซื้อตอนแล้ว
หวานบ่
นี่กับปั้น ไม้ที่ตัวนี้
ตัวนี้นะครับน้ำหม้อน้อยนะครับ
หมูน้อย น้ำน้อยมันเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรเนาะครับ
มันเป็นยาเย็น
ยาเย็นนะฮะ
แก้ร้อนใน
โอ้สรรพคุณแก้ร้อนในนะครับ
นี่ยังอีกยังเลย นะ อันนี้จ่อง
มีประมาณวันละ 20-30 อย่างนะครับนี่แต่ละวันนะครับร้านนี้นะครับ
มาแล้ว มาด้วยนะ ตื่นแล้วจะเห็นตื่น
<laughs>
สามจอก
น้ำมะพร้าว น้ำหม้อน้อย น้ำกระเจี๊ยบ น้ำส้มนะครับ น้ำลำไย แล้วก็มีเต้าหู้นะครับผม ขายดีนะครับ น้ำสับปะรดนะครับ คนลาวเพิ่นเอิ้นว่าหยังครับ
มานอน
บักนอดนะครับ ตัวน้ำขายดีนะครับ แต่ละวันแนะนำก็จะเป็นนี่ครับ น้ำเต้าหู้แล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีน้ำลำไย น้ำหม้อน้อยนะครับ ร้านขายน้ำร้านนี้นะครับ ผมน้องจูเนียร์นะครับใครที่มาเที่ยว นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ผมสปป.ลาวนะครับ ก็มาอุดหนุนได้นะครับ ขายทุกวันตอนเย็นนะครับ ราคา 12,000 กีบนะครับ ต่อแก้วแล้วก็ใส่ถุงราคาเดียวกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมน้ำหวานเนาะที่ ตลาดท่าหลวงหรือว่าตลาดของกินสุขนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับ น้องจูเนียร์นะครับผม มาอุดหนุนได้นะครับใครอยากมาถ่ายรูปนะครับแม่ค้าสาวสวยนะครับ ผมได้เลยนะครับ แม่มื้อนี้ขอบใจหลายๆครับ ผมน้องจูเนียร์สบายดี ครับผม ครับ ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าแล้วก็ตะลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับผมไว้เจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับ
โอ้ตายแล้ว